แต่ถ้ามันยังไม่ถึงพระโสดาบันเนี่ยว้ายโยมเอ้ย ต่อให้เด่นดังล้นฟ้าเงินทองลาภสักการะไหลมาดังหาฝนยิ่งกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำโขงก็เถอะ ยมบาลรออยู่ มันน่ากลัวเนี่ย มันน่ากลัวน่ากลัวถ้ามองเรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องทุกข์โทษเวรภัยแล้วมันไม่มีใครทำยัดใส่เราด้วย บาปนั่นทุกข์นั่นโทษนั่น คนอื่นจะใส่ร้ายเราทั้งโลกโทษติดคุกตลอดชีวิตจนถึงประหารชีวิตมันก็ไม่เกี่ยว เราจะโดนประหารชีวิตจนตายไป10 ครั้ง100 ครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้งยังไม่สะสมต่อความผิดต่อ คนเข้าใจที่เขาตัดสินว่าเราผิด หากว่าเราไม่ผิดมันก็ไม่ได้เป็นไร ถึงร่างกายมันจะโดนประหารเป็น8 ล้านครั้ง แต่เราไม่ได้ผิดไม่ได้ชั่วอย่างนั้น มันยังดีได้ เพราะคนมองอย่างหนึ่งโลกมองอย่างหนึ่งแต่ความเป็นจริงมันอย่างหนึ่งอันนั้นแล้วแต่วิบากกรรมของใคร แต่ตัวเราเองรู้ คนจะยกย่องสรรเสริญอย่างไรแต่เรารู้ คนจะติฉินนินทาว่าไรลงโทษลงทัณฑ์อย่างไรเรารู้ว่าเราผิดหรือเราถูกในเรื่องนั้นเหตุการณ์นั้นๆเรื่องราวนั้นๆ ฉะนั้นเราไม่รู้ด้วยกันนี่ จะเป็นครูบาอาจารย์อย่างไรก็แล้วแต่ เมื่อยังเป็นปุถุชนเนี่ย สติสัมปชัญญะยังไม่สมบูรณ์ความโลภความโกรธความหลงมันยังชักลากดวงจิตดวงใจให้ไหลลงสู่ทางต่ำเสมอ ความคิดผิดคำพูดผิดการกระทำผิดทำพลาดมันมีอยู่แล้ว ด้วยความรักความกตัญญูความปรารถนาดีต่อกันจึงมีเรื่องอย่างนี้ ใช้ทดแทนทำแทนทำคืนทำให้ แล้วก็อุทิศบุญที่เกิดที่มีจากทานศีลภาวนา อ่อนน้อมถ่อมตนขนขวายในกิจที่ชอบฟังธรรมแสดงธรรมอุทิศส่วนบุญอนุโมทนาบุญทำความเห็นให้ถูกต้องถูกตรง เกิดบุญจะมากจะน้อยก็ส่งบุญนี้ไปอุทิศบุญนี้ไป เพื่อให้เป็นกำลังปกป้อง เป็นที่พึ่ง บุญนี่ ทุกชีวิต